นี่คือบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยนะฮะคุณเปลวสีเงินเนี่ยวันนี้ว่าด้วยเรื่อง นายกขยับหมากนะฮะ ขึ้นต้นเนี่ยบอกว่าการเมืองเหมือนหมากรุก ฝ่ายตรงข้ามดาหน้ากันขึ้นไปเป็นแผง ทั้งเบี้ยยันขุน นายกแค่ขยับโคนตัวเดียว ตาค้างกันทั้งกระดาน นะ เมื่อวานนี้ลงนามแต่งตั้งดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีที่ลาออกจากประชาธิปัตย์เมื่อ 27 ตุลา เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง เท่ากับว่าตอนนี้นายกมี2ที่ปรึกษาครบ แขนซ้าย แขนขวา นะส่วนนั้นเป็นภาพอาจารย์ไตรรงค์กับคุณจุรินทร์นะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะ ข้างหนึ่งตอนนี้ของนายกคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ชำนาญกฎหมาย ที่บอกว่าแขนซ้ายแขนขวานะข้างหนึ่งคือคุณพีรพันธ์ชำนาญกฎหมายอีกข้าง ดร.ไตรรงค์ชำนาญเศรษฐศาสตร์ ที่ปรึกษาป๋าเปรมสมัยป๋าเป็นนายก8 ปี จาก8 ปีป๋าเปรมถึง8 ปีพลเอกประยุทธ์จะใช้คำว่าลุงตู่กับดร.ไตรรงค์ก็ไม่เหมาะ เพราะนับโดยพรรษาแล้วลุงตู่เกิดพ.ศ. 2497 แต่ดร.ไตรรงค์เกิด 2487 นะ ห่างกันตั้ง10 ปี อาจารย์ไตรรงค์เนี่ยอายุสูงวัยกว่านะ ย้อนกลับไปเมื่อสมัย 6 ตุลา ดร.ไตรรงค์เนี่ยเป็นเลขาส่วนตัว ท่านอาจารย์ ป่วยอึ้งภากร อย่างที่บอกโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญทุกอย่างถูกจัดสรรลงตัวไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว อยู่แต่ว่าจะปรากฏตอนไหนเวลาไหนเท่านั้น นี่คือหลักปรัชญาทางธรรมเลยนะ คุณเปลวสีเงินบอกว่าดร.ไตรรงค์จบเศรษฐศาสตร์แต่ไม่บ้าทฤษฎีและติดอยู่ในตำราเหมือนนักเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์บางคน จะเห็นว่าดร.ไตรรงค์ต่างกับพวกอาจารย์มากอีโก้โม้ทฤษฎีที่ชอบสวมเสื้อนอก คอยจ้อออกตามจอแล้วส่วนใหญ่ พวกหัวลูกเต๋า หัวลูกเต๋าคือเรียนมาจำมาอย่างไหนก็ติดตำราอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักพลิกแพลงใช้ ส่วนดร.ไตรรงค์ท่านทะลุเปลือกตำราในห้องสอนไปสู่การปฏิบัติสร้างและพัฒนาชาติ มันคนละโลกกับในตำรา จดหมายลาออกจากประชาธิปัตย์ท่านทิ้งประเด็นสำคัญเอาไว้อยู่ตรงที่ว่า ผมขอมีลมหายใจเป็นของตนเอง สักครั้ง การมาเป็นที่ปรึกษาให้นายกในภาวะที่ใครก็พูดว่านายกขาลง ดังนั้นเรื่องตำแหน่งลาภยศเลิกพูด ถ้าอย่างนั้นดร.ไตรรงค์ไปทำงานให้นายกประยุทธ์เพราะอะไรล่ะ เพราะผมขอมีลมหายใจเป็นของตนเองสักครั้ง และลมหายใจนั้นคือเคียงลมหายใจพลเอกประยุทธ์ ในความเป็นคนจริงนักเลงจริงเท่านี้จบ สองที่ปรึกษาซ้ายขวาจะช่วยนายกสร้างประเทศได้แบบไหนอย่างไร คุณเปลวสีเงินเนี่ยก็โค้ดนะที่อาจารย์ไตรรงค์เนี่ยเคยโพสต์เล่าเอาไว้ที่นี่นะฮะแต่ตรงนี้ที่ คุณเปลวสีเงินเนี่ยเขียนเนี่ยที่อาจารย์ไตรรงค์บอกว่าขอมีลมหายใจเป็นของตนเองสักครั้ง แล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้พลเอกประยุทธ์ในภาวะที่กำลังถูกตีกระหน่ำ ถูกลุมกระทืบพูดง่ายๆเป็นรปภ.ของประเทศถูกด้อยค่า นะ คือดูคนเนี่ยบางทีมันต้องดูตอนที่ คนนั้นเขาทำยังไงกับเรา ตอนที่เราเนี่ย ตกเป็นฝ่ายถูกกระทำไม่ใช่ว่าตอนที่เราชนะแล้วทุกคนเนี่ยวิ่งหาเราหมดเนี่ย อันนี้เป็นหลักในการดูคน คุณเปลวสีเงินเนี่ยจึงบอกว่านี่คือความเป็นคนจริงนักเลงจริง คือมุ่งมั่นถ้าเห็นว่าคนคนนี้กำลังทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองแนวทางอุดมการณ์ตรงกัน แล้วเราสนับสนุนออกมาสนับสนุนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแพ้ชนะไม่สน มั่นใจว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง คุณเปลวจึงบอกว่านี่คือความเป็นคนจริงนักเลงจริงนะฮะทีนี้สองที่ปรึกษาซ้ายขวาคุณพีรพันธ์อาจารย์ไตรรงค์ จะช่วยนายกสร้างประเทศยังไง ดร.ไตรรงค์นี่เคยโพสต์ยุทธศาสตร์นโยบายการประชุมเอเปกนะ แล้วก็ระบุว่าเคยชมประเทศไทยมีนายกอย่างน้อย2คนที่เป็นคนซื่อสัตย์ แล้วได้ผู้นำรัฐบาลเป็นระยะเวลาเป็นผู้นำรัฐบาลนานพอที่จะคิดเรื่องยุทธศาสตร์ระยะยาวให้เกิดความมั่นคง ทางเศรษฐกิจแก่ประเทศในอนาคต บางท่านก็ตำหนินายกซื่อสัตย์ไม่ได้มีแค่2คนซึ่งถูกต้องอาจารย์ไตรรงค์บอกว่าถูก นายกที่ซื่อสัตย์ ไม่มีชื่อเรื่องการโกงกินมีหลายท่าน พญามโนปกรณ์นิติธาดานายทวีบุญเกียรติหม่อมราชวงศ์เสนีปาโมชนายควงอภัยวงศ์นายสัญญาธรรมศักดิ์อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นายธานินทร์ไกรวิเชียร นายอานันท์ปันยารชุนพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เป็นต้น แต่ทำไมอาจารย์ไตรรงค์ถึงบอกแค่2ชื่อคือพลเอกเปรมกับพลเอกประยุทธ์ คือเป็นผู้นำนานพอที่จะคิดเรื่องยุทธศาสตร์ระยะยาวแล้วทำเรื่องยุทธศาสตร์ระยะยาว ซื่อสัตย์และอยู่ในตำแหน่งนานพอทำเรื่องยุทธศาสตร์ คุณอาจารย์ไตรรงค์ก็เลยว่ามี2คนก็คือพลเอกเปรมแล้วก็ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยุคพลเอกเปรมมีอะไรท่าเรือน้ำลึกเขตเศรษฐกิจมาบตาพุธท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง มียุทธศาสตร์ระยะยาวสำหรับ3จังหวัดภาคใต้ นะจนไฟใต้นี่ก็เกือบจะมอดลงไปเกือบหมด ก่อนจะลุกขึ้นมาในยุคคุณทักษิณ พลเอกประยุทธ์เป็นคนแรกเรื่องยุทธศาสตร์ชาติและเมื่อวานนี้ที่นายกไปพูดในวปอเนี่ยก็ย้ำ ว่าจากยุทธศาสตร์เนี่ยมันทำให้เราทำได้ต่อเนื่องเราเห็นโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนานา เกิดขึ้นแล้วเริ่มสำเร็จก็เพราะความต่อเนื่อง มียุทธศาสตร์วางเอาไว้ เปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนยังไงแต่ถ้าเดินตามยุทธศาสตร์ มันจะมีความคืบหน้าไม่ใช่ไปซ้ายแล้วมาขวาเดินหน้าแล้วถอยหลังนะ คุณเปลวสีเงินบอกว่าอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็วางเอาไว้ ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานหมดเลยรางน้ำอากาศมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ EEC นะรวมไปถึงเรื่องอุตสาหกรรมหลักๆสำคัญการเปลี่ยนแปลงแก้ปัญหาที่หมักหมมนะให้คนเข้าถึงเรื่องการเงินที่กำลังแก้อยู่เรื่องหนี้อย่างเงี้ยที่วันก่อนเนี่ยคนไปเนี่ยโอ้เป็นแสนนะฮะ คุณเปลวสีเงินบอกว่าเนี่ย นายกที่ซื่อสัตย์คนอื่นๆมี แต่ไม่ได้มีผลงานในเชิงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้วก็วางเรื่องที่ต้องทำยาวๆเนี่ยแบบนี้เพราะอาจจะเป็นว่าท่านเนี่ยไม่มีเวลาบริหารนานเหมือนพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะเป็นไปได้ นะ หรือบางท่านอาจจะไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนี่อาจารย์ไตรรงค์บอก อาจารย์ไตรรงค์ยังบอกอีกด้วยว่า เบื้องหลังความสำเร็จในการพัฒนา จากประเทศด้อยพัฒนาเป็นประเทศพัฒนาของหลายๆประเทศเนี่ย ใช้นักเศรษฐศาสตร์น้อยมาก ที่พยายามโจมตีว่าพลเอกประยุทธ์เป็นทหารเนี่ยเป็นรปภ.เนี่ยว่าเป็นกัปตันนี่นะอาจารย์ไตรรงค์บอกว่าไปดูแต่ละประเทศเลยที่สร้างบ้านแปลงเมืองอย่าง เกาหลีใต้ เกาหลีใต้เนี่ยนะการดำเนินการการพัฒนาต่างๆนายพลปักจุงฮี จอมเผด็จการนะ ได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากสหรัฐนะสั่งให้ลูกน้องไปทำยุทธศาสตร์ และลูกน้องก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ แต่หลังจากนั้นเกาหลีใต้เติบโตขยายตัวต่อเนื่องเพราะเขามีการทำงานอย่างต่อเนื่อง อาจารย์ไตรรงค์บอกว่าทำใช้นักเศรษฐศาสตร์น้อยมาก อาจจะเป็นเพราะนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ยึดติดในทฤษฎีการค้าเสรีตามที่เคยเรียนมาจากประเทศตะวันตก แล้วโลกพิสูจน์แล้วว่าการให้ทุกประเทศมีการค้าเสรีตามนโยบาย Washington Consensus เนี่ย คิดโดยนักเศรษฐศาสตร์อเมริกันและอังกฤษประเทศเล็กๆที่ด้อยพัฒนามีแต่จะถูกสูบเลือด เอาเปรียบจากประเทศพัฒนาแล้ววิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นก็เพราะบ้าทฤษฎีเศรษฐกิจเสรี ตัวอย่างใกล้บ้านเราใช้นักเศรษฐศาสตร์น้อยมากคือจีนไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นใช้นักกฎหมายเป็นส่วนใหญ่ในการวางยุทธศาสตร์ระยะยาวไต้หวันใช้วิศวกรและนักวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ในการวางยุทธศาสตร์เกาหลีใต้เช่นเดียวกับไต้หวัน นะ ดำเนินการ ภายใต้นายพลปักจุงฮีเผด็จการยิ่งกว่าจอมพลสฤษดิ์ปกครองเกาหลีใต้18 ปี แต่ปักจุงฮีใช้ผู้ช่วยประธานาธิบดีคือโอวอนซุน เป็นวิศวกรรับผิดชอบโครงการยกร่างแผนเศรษฐกิจกำหนดยุทธศาสตร์ระยะยาวแล้วเขาร่วมกับวิศวกรนักวิทยาศาสตร์อื่นกำหนดยุทธศาสตร์ภายใต้ความเห็นชอบของประธานาธิบดีเกาหลีใต้เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเปลี่ยนประเทศ จากการเป็นผู้ส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเกรดต่ำ กลายเป็นส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมคุณภาพสูงเหนือคู่แข่งอื่นๆโดยเฉพาะการผลิตเครื่องจักรเครื่องไฟฟ้าเหล็กกล้าการก่อสร้างเรือรบนะ พัฒนาต่อเนื่องมา เห็นไหมนี่คือเกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมแล้วอาจารย์ไตรรงค์ก็บอกว่า ในบ้านเราเนี่ย EEC ก็ต้องการแรงงานที่มีคุณภาพ รู้งานทำงานกับเครื่องจักรเทคโนโลยีแล้วปัจจุบันก็กำลังดำเนินการสร้างกัน แล้วแรงงานนี้ไม่จำเป็นต้องจบตรีโทเอก มีความรู้เข้าใจกลไกเทคโนโลยีเครื่องจักรสมัยใหม่ ทั่วโลกที่จะมาลงทุนเนี่ยต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีกลไกการใช้งานใช้เป็นแล้วก็ประยุกต์ได้ ไทยจึงต้องมีนโยบายการศึกษาผลิตแรงงานที่จะเป็นในอุตสาหกรรมนะ แล้วการแลกเปลี่ยนแรงงานกับประเทศที่เป็นเจ้าของเครื่องจักร เป็นสิ่งที่ต้องทำความตกลงให้ได้ในการประชุมเอเปกครั้งนี้ นี่คือบางส่วนบางตอนที่อาจารย์ไตรรงค์เขียนไว้ก่อนจะมาเป็นที่ปรึกษา คุณเปลวสีเงินเนี่ยจึงโค้ดมาแล้วก็บอกว่าการนำประเทศจะนำไปยังไงภายใต้ที่ปรึกษาซ้ายขวาซ้ายกฎหมายขวาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ตรงกลางเนี่ยเป็นอดีตนายทหาร ไม่เป็นปัจจัยข้อจำกัดเพราะหลายประเทศก็ทำสำเร็จมาแล้ว แต่สำคัญคือมันต้องมีต่อเนื่อง ตอนท้ายคุณเปลวสีเงินเนี่ยจึงบอกว่านี่คือการขยับหมากตาเดียว ยังตาค้างกัน ขยับอีกตาต้นปีหน้า มิตกใจ จนหลานตาคลอดก่อนกำหนดเลยหรือนั่น <laughs> ตอนแรกนี่ ขยับหมากตาเดียว ยังตาค้างกัน ตาแรกนี่เป็นตาเดินหมากนะตาค้างคือคนเห็นนี่โอ้โหตาค้างเลย
ค่ะ
ขยับอีกตาหนึ่งต้นปีหน้า เดี๋ยวจะเดินหมากอีกตาหนึ่งต้นปีหน้า คราวนี้หลานตาคลอดก่อนกำหนดเลยหรือเปล่า หลานตานี่ไม่ใช่ลูกตาแล้วนะแต่จะเป็นหลานตาหมายถึงคนที่หนีคดีต่างประเทศหรือเปล่าไม่ทราบ
ค่ะ
นี่คือบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้นายกขยับหมากนะโอ้ดิเผ็ดร้อนมากนะฮะ